สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนปรับภาพ FiveM นะครับ ให้แบบ เอฟ พี เอส สูงๆนะครับ ดู เอฟ พี เอส ครับ เอฟ พี เอส ร้อย ไม่นิ่งครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบ บางทีมันก็กระชากบ้าง มานะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนปรับภาพ FiveM นะครับ ขั้นแรกก็คือ กดมาที่ลิงก์ใต้คลิปของผมเนี่ยมันกดดาวน์โหลดมาเลย อันนี้นะ setting low เนี่ย พอมันโหลดแล้วใช่ไหมครับ ก็กดเข้าไปเลย อ่าได้แบบนี้แล้วใช่ไหม ก็กดครอบเลยครับ จากบนถึงข้างล่างเลย ก็ copy เลยครับ นี่ก็กดปิดไปเลย แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดตรง Windows คลิกขวาไป แล้วก็กด run พิมพ์ว่าเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ คัดลอกแล้วก็มาวางไว้เลยไม่ต้องพิมพ์ อ่ะพอกด enter เข้ามาแล้ว แล้วก็มาตรง citizen fx นะครับ แล้วก็ gta ห้า setting edit in notepad นะครับ แล้วก็กดครอบเลยครับ ครอบหรือไม่ก็ Ctrl A ก็ได้ครับแล้วก็กดลบไปเลย แล้วก็กดวางครับ นี่วางไอ้ที่เราคัดลอกมาแล้วใช่ไหม แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ สมมุติของผมเป็นสามศูนย์หกศูนย์ใช่ไหม ผมก็ใส่สามศูนย์หกศูนย์ ถ้าของคุณดูเป็นสามศูนย์ห้าศูนย์ก็ต้องใส่สามศูนย์ห้าศูนย์ครับ ตามการ์ดจอของตัวเองนะ โอเค พอใส่อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กดเซฟได้เลยครับ โอเค เซฟแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เข้าดูเลย ตอนนี้มาแล้วครับแล้วผมวาร์ปไปที่อื่นให้ดู วาร์ปไปที่เดิมเลยตอนแรกๆที่ผมมา หอดูดาว ดูนะครับ ดู เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส ก็สามร้อยบวกนะครับ เทรนนิ่งชิวๆเลย ปรับตามผมเลยนี่ มันจะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดู ตามนี้เลย ที่ปรับได้นะ ตามนี้เลยครับจอหกสิบเฮิร์ตซ์แต่อย่างลื่นเลยไอ้ตรงนี้ไม่ต้องปรับตามผมก็ได้ ปรับปกติก็ได้ ออโต้อย่างนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ บางคนไม่ถนัดไง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมครับ